สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะมีหลายท่านบอกว่าขอเบิ่งสัดๆในหน้าหอมเจ้ามันปลูกจะได้คือได้คักได้แน่แต่เอ้าอีกจักรอบมึงด้วย <coughs> นะครับตามที่แฟนๆเรียกร้องมาขอเบิ่งสัดๆไปสั่นนะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับก่อนที่เขาจะงามได้ขนาดนี้นะครับ สำคัญก็คือดินนะครับดินที่ใช้ปลูกนะครับ นอกจากดินแล้วนะครับปุ๋ยก็มีส่วนสำคัญเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเฮาใส่ปุ๋ยสูตรลับเฉพาะของเฮาเองซึ่งมักขึ้นนะครับพี่น้อง จากที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีพวกเปลือกไข่มีหยังปนมานะครับนั่นก็คือส่วนผสมของปุ๋ยสูตรลับเฉพาะของเฮานั่นเองนะครับ พี่น้องว่าจากเบิ่งเงามันคักๆนะนะคือปลูกได้คักได้แน่แท้สั้น นะครับคำมันหน่อยที่มันก็ดูแลง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ส่งผลให้เฮา <coughs> ดูแลง่ายเพราะปลูกบ่หลายนะครับ ปลูกใส่กระถางนะครับพี่น้อง แบบนี้ก็เหมาะกับผู้ที่บ่มีดินนะครับบ่มีพื้นที่หลายนะครับ ซื้อกระถางยางรถมาหรือเอายางรถมาปาดเป็นกระถางนะครับพี่น้อง ใส่อยู่จนยี่สิบสามสิบปีจนลืมนะครับ บ่ผุบ่พังนะครับ บ่คือกระถางดินกระถางพลาสติกนะครับกระถางดินเผาบ่โดนกระแตกพลาสติกบ่โดนกระกรอบ แต่ยางรถนี่ จนลืมหลังนะครับพี่น้อง ปลูกตั้งแต่บ่ทันมีลูกจนลูกมีครอบครัวจนมีหลานก็ยังบ่ทันห่างมาเถอะนะครับ เนาะ พาพี่น้องเบิ่งอีกจักรอบคักๆมึงดู สำหรับ หอมนะครับปลูกแล้วจะได้คือได้คักได้แน่แท้ นั่นก็คืออยู่ที่ปุ๋ยตามที่บอกไปนะครับ คุณพี่น้องแต่ละก่อ นะครับใบ นอกของเขานะครับใบนอกนะหมายถึงใบที่อยู่นอกสุดเนี่ยนะครับพี่น้องเนี่ย เขาแกะออกอยู่เรื่อยเนาะนะครับบ้านเขาเอิ้นว่าลิขีตาหอมนะผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่า นี่นะครับนี่ลิออกจังซี่ นะครับนี่คือถ้าเขาบริออกหลังจากมันขึ้นมาคักๆแล้วมันก็จะล่มนะครับ เขาก็จะต้องดึงออก ดึงออกจะเป็นลักษณะนี้นะครับใบที่เขาดึงออกเนี่ยเขาก็สามารถเอาน้ำไปประกอบอาหารได้นะครับ บ่ได้ถิ่มนะครับนะ นะพี่น้องถ้าเขาบ่ดึงออกนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้แบบนี้นะครับจนไปมันก็จะแห้งเหี่ยวไปนั่นก็คือหมายถึง ใบที่มันเบิดอายุนั่นเองนะครับ มันก็คือใบไม้ทั่วๆไปแหละเมื่อ มันแก่มาแห้งเหี่ยวมันก็หลุดร่วงไปแต่ใบไม้แท่นขึ้นมา ก็คือกันนะครับพี่น้องแต่เฮาบ่ทันให้มันหลุดเนื่องจากว่าถ้ามันหักมันพับลงแล้วมันจะบ่เป็นตะเบิงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะครับจะต้องรีออกเนาะนะครับ จะต้องเอาออกนะครับเมื่อเอาออกแล้วกอของเขาก็จะ สะอาดแบบนี้พี่น้องนะครับเขาก็จะขึ้นอีกขึ้นไม้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนี่นะครับนี่ นะครับ แข็งกีดีเลยพี่น้องนะครับ นี่คือลักษณะหอมแต่ที่เพื่อบอกว่าแปลงใหญ่ๆให้จะได้จังสิไปโลลีออกได้ท่าน นะครับตรงนั้นนะครับบ่ถึงกับท่านให้มันนั่น ใบ แกงสินะครับพี่น้องพอถึงเวลาขายเขาก็ถอนขายยกแปลงไปเลยนะครับ บ่ท่านให้มันได้ลิเนาะแต่สำหรับของเฮาปลูกไว้กินดนๆนะครับพี่น้อง ปลูกไว้กินดนนะครับก็จะเป็นต้องลิออกนี่คือจังสิ นะครับนี่มันเฒ่ามาแล้วนะเขาก็ต้องต้องได้เอาออกนะครับ เอิ้นว่าลิขิตาหอม หรือเอาใบแก่ออกไปนะครับ ถ้าบ่เอาออกมันก็จะเหลืองสิแหละ นะครับมันเป็นอย่างว่าจังเหลืองเฉพาะใบนี่ใบอื่นบ่เหลืองนำกันบ่ท่านเหลืองขาดอาหารบ่บ่แม่นครับมันเฒ่านะครับ คำว่ามันเฒ่าหรือมันอายุมากนะครับ ความสามารถในการ กินอาหารความสามารถในการ สังเคราะห์แสงอย่างต่างๆกันลดลงไปตามอายุตามอายุไข ซึ่งบ่ต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นบ่ว่าจะเป็นคนนะครับพี่น้อง เฒ่ามาแล้วยังก็เฮ็ดบ่ได้เด้ <laughs> เคยห่าวพึ่งๆก็บ่ห่าวเด้ เคยแข็งแรงก็บ่แข็งแรงเด้นะครับพี่น้อง แต่เก่ากระสอบเข่ายกมือเดียวปิวเวิ้งเดี๋ยวนี้ หามือก็ยังบ่ติงเลยนะครับนะครับคืออยู่ที่สังขารกันนี่ก็คือกันนะพี่น้องครับ เมื่อมันเฒ่ามาแล้วมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับมันก็เบิดไปร่วงโรยไปเบิดอายุไปนะครับ เราก็จะต้องมีการลีออกเนาะนะครับนี่ครับบางคนว่าคือปลูกได้แตกกองามแต่นี่ก็คือกิจกรรมหนึ่งที่เฮาเฮ็ดนะครับ เพื่อให้หอมเฮาแตกกอได้ดีนั่นเองนะครับพี่น้อง แม่อันนี้เฮ็ดจะได้จะสิกินท่านพี่น้องนี่ หอมป้อมหอมแบงเอ้ยหอมป้อมหอมผักชี ผักชีไทยหรือหอมป้อมนะครับพี่น้องนี่ นะครับลาบก้อยซอยแซ่จำเป็นต้องมี จะปนจะแก้วก็ต้องมีนะครับพี่น้อง <coughs> คือหมอลำเขาว่าเนี่ย ขอผักบัวน่ะไปขอผักชีให้จักหน่อยในตี้พอได้ไปใส่แก้ว นะครับซอยลงใส่น้ำพริกโอ้ยหอมกรุบพี่น้องหรือจะใส่ต้มยำก็แซ่บคือกัน อ่าครับหลังจากเขาจะยกลงละเดือดบุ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 ด ซอยอันนี้ทิมทิมทิมลงไปหอมกรุบพี่น้องเนาะ ใส่ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น นับตั้งแต่หากขึ้นมาน่ะรากผักชีเพราะว่านะตำตำโขกใส่กับเครื่องแกง อบไก่อบไก่อบกาอบหยังมีหมดนะพี่น้องเนาะนะครับ ต้นผักชีนะครับต้นของเขาใบผักชีแม้กระทั่งหมากของเขานะครับ ลูกผักชียังสามารถเอามาตำเป็นเครื่องเทศนะครับ ทากับไก่อบหอมกู้เพื่อนนะครับลูกผักชีนะครับพี่น้อง แต่แล้วรู้ว่าผักตัวนี้เป็นผักที่ใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่รากจนถึงหมากถึงผลของเขานะครับพี่น้อง <coughs> อ่ะมากินซ้อกันพี่น้องนะปลูกด้วยปุ๋ยสูตรลับเฉพาะนี่นี่มาขึ้น จน กินบ่หวาดบ่ไหวนะครับซ้ำสิกินสองกระถางนี่ก็กินไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสองยางรถนี่ สองวงบอนี่พุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเงาเขา เงาบักใหญ่หนึ่งครับ ปล่อยจนออกมากออกหยังก็จะได้รากผักชีด้วยป่ะเนี่ยนะครับถอนเอาหาก <coughs> เสียบซึ่งน้ำตลาดเขาจะมีขายนะครับพี่น้องเขาจะมีตะไคร้สองกีบ มีข่าสองเงียงนะครับ ใบผักหอมเปรย์สามใบ ใบมะกรูดสามใบแล้วก็รากผักชีอีกสองรากมัดใส่กันสิบบาทผมว่า นะครับ นี่พี่น้อง เอาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจักรอบชัดๆเนาะสำหรับปลูกจะได้คือปลูกได้คักแท้มีวิธีดูแลได้แน่นอกจากใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้ว นั่นก็คือกิจกรรมหนึ่งก็คือลิขี้ตาหอมหรือการ รีดใบแก้วออกไปนั่นเองนะครับพี่น้องก็จะทำให้หอมเราแตกกอดีขึ้นกันนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะวนไปวนมาอยู่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีหยังอีกบ่นี่หอยเฮาใช่แล้วบ่นี่นะครับมีผักหอมแล้วก็มีหอยตัวก้อยหอยใส่ผักหอมนะพี่น้องเนาะของถือกันของคู่กัน เชอรี่สีทองครับเป็นจังไดนี่เอาผักมาให้กินเมื่อวานเนี่ยโอ้ยไข่พี่น้องพุ่นนะได้ลูกหลายขนาดแล้วนี่นะครับเชอรี่สีทองนี่กินอิ่มๆแล้วก็มีแห้งไข่เจ้าบ่นี่เนาะคุณนะครับพี่น้องอ่ะมันยังบ่ทันหลายนะครับนี่ลูกค้าก็อยากซีมอยู่มันจะซีมเนี่ยท่านว่าโอ้ยมันก็เบิดเท่านั้นแล้วนะครับให้มันหลายๆก็เนาะนะครับจะว่าจะเป็นเชอรี่สีทองหรือจะเป็นเชอรี่ธรรมชาติเชอรี่ไฮเชอรี่หน้าก็คือกันพี่น้องคุณเอาผักมาให้กินนี่เอาเนื้อแดงมาหวานใส่ให้พร้อมนะครับใส่เป็นอาหารเสริมของเขานี่ก็ไข่กันนี่พี่น้องพี่มาลีไข่ไปพี่นี่อันนี้เป็นพันธุ์หน่วยใหญ่พี่น้องเคยเอาไปลองกินมาแล้วโอ้นะครับนุ่มแซ่บนะครับบ่เหนียวบ่หยาบนะครับ เป็นเชอรี่พันธุ์พื้นบ้านนะครับพี่น้องพี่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 อ่ะพี่น้องเบิ่งนี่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 ล่ะนี่พี่น้องมันหลีตัวมงตีเมงอยู่พี่พูดอ่ะพูดโอ้โหหน่วยบักไงอันนี้เป็นเชอรี่พันธุ์ใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ครับเป็นเชอรี่พันธุ์ใหญ่เอาผักไอ้นั่นผักกระจอนมาให้กินนะครับเนื้อเต็มจุลูกิรีอยู่พี่น้องเอ้ยจะสะอ่อนเขาเลี้ยงเองนะครับเลี้ยงเองกินเองก็ปลอดภัยเสียพี่น้องนะครับสะอาดนะอ่ะคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้าจังว่ากันไหมไม่ยังก็ได้นะครับคลิปนี้พาพี่น้องเบิ้งต้นหอมเนาะนะครับอ่ะก็คงจะได้ไปเตรียมร้านค้าที่เขานะครับลูกค้าจะมาตกปลาอีกมื้อนี้เนาะเมื่อวานก็มาพากันลากปลาขึ้นยิ่งยังยิ่งยังนะครับบ่อตกปลาไอรีนฟิชชิ่งพาร์คนะครับเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติฝรั่งมาหลายหลายตอนนี้หัดเว่าฝรั่งไว้ได้บ่ได้ <laughs> คุยกันบ่ฮู้เรื่องฝรั่งอยากตกปลาแต่เว่าเป็นภาษาฝรั่งชาวทุ่งฟาดภาษาอีสานนะว่าจักตีนจักมือยิงยังยิงยัง <laughs> ภาษามือออกนะครับสุดท้ายบ่เข้าใจกัน <laughs> เนื่องจากว่าเว้าบ่ฮู้เรื่องอ้าวต้องได้ไปหัดเว้าภาษาฝรั่งจังหน่อยเพื่อต้อนรับลูกค้าชาวต่างชาตินะเขาเจ้ามากับแฟนเขาเจ้าเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ